เปิดปมหนุ่มโหดรัว3ศพอ้างแฟนสาวจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าที่เพิ่งถูกหวยรางวัลที่1ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีหนุ่มหึงโหดฆ่า3ศพภายหลังทางตำรวจชุดสืบสวนจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้คือนายนพดลอายุ 41 ปีตำรวจตั้ง2ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรโดยผู้ต้องหาสารภาพหลังการจับกุมว่าตนไม่มีเจตนาหลบหนีแต่เป็นช่วงที่เวลาลูกสาวเลิกเรียนเกรงว่าจะรอจึงรีบขับรถจักรยานยนต์ไปรับลูกสาวก่อนสาเหตุที่ทำไปเพราะความหึงหวงกลัวแฟนสาวจะกลับไปคืนดีกับชายเก่าหลังก่อเหตุตั้งใจจะฆ่าตัวตายตามแต่สงสารลูกสาวจึงขอมอบตัวรับโทษทั้งนี้ได้สารภาพถึงปมที่มาของการก่อเหตุว่าก่อนนี้เมื่อ2ปีที่ผ่านมาแฟนสาวคือนางสาวสุจิตราหรือขิมเคยมีสามีมีลูกด้วยกัน1คนเป็นลูกชายปัจจุบันอายุ5ขวบส่วนตนมีลูกกับภรรยาคนเก่าเลิกรากันไปแล้วเป็นลูกสาวอายุ8ขวบหลังจากนางสาวสุจิตราเลิกกับสามีก็ได้ไปทำงานที่จังหวัดพัทยาจึงรู้จักคบหากับตนได้ประมาณ1ปีจากนั้นมีปัญหาทะเลาะกันเพราะตนทำร้ายร่างกายทำให้แฟนสาวหนีกลับมาอยู่ที่บ้านจังหวัดนครพนมต่อมาตนได้ติดต่อมาง้อขอคืนดีและได้ไปขอโทษพ่อแม่แฟนสาวและขอให้กลับมาอยู่ด้วยกันได้ประมาณ 5-6 เดือนตนได้นำลูกสาวอายุ8ขวบย้ายมาเรียนที่จังหวัดนครพนมด้วยต่อมาทางแม่ยายรู้ข่าวว่าอดีตลูกเขยถูกรางวัลที่1ร่ำรวยมีเงินจึงเรียกร้องให้ดูแลค่าเลี้ยงดูลูกชายที่เป็นลูกติดภรรยาแต่ตนรับไม่ได้เพื่อความสบายใจของพ่อตาแม่ยายไม่เคยคิดว่าแฟนสาวจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่าจนกระทั่งตนจับได้จากข้อมูลทางโทรศัพท์ว่าทั้งคู่มีการพูดคุยเคยไปด้วยกันซึ่งตนเคยสอบถามแต่แฟนสาวไม่ยอมรับจนมีปากเสียงทะเลาะกันหลายครั้งกระทั่งถึงวันที่เกิดเหตุขณะจะไปรับลูกสาวตนถามว่าจะไปคืนดีกับผัวเก่าก็บอกมาตนถามแค่นี้แฟนสาวก็โวยวายจนทะเลาะกันในรถแล้วโทรศัพท์บอกให้แม่กับพี่สาวมาเมื่อมาถึงพี่สาวได้โวยวายไม่พูดพร่ำใช้ฝ่ามือตบใบหน้าตนไปหนึ่งทีพร้อมรุมกันด่าด้วยคำหยาบคายด้วยอารมณ์ชั่ววูบจึงชักปืนที่สะพายอยู่ในกระเป๋ากระหน่ำยิงคนทั้ง3ชีวิตดังกล่าวหลังก่อเหตุได้บอกคนแถวนั้นว่าช่วยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ด้วยโดยตนก็นั่งรอในที่เกิดเหตุประมาณ15นาทีเมื่อยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมานึกขึ้นได้ว่าลูกสาวไม่มีคนไปรับจึงบอกคนละแวกนั้นว่าถ้าตำรวจมาบอกเดี๋ยวมามอบตัวไปรับลูกสาวที่โรงเรียนก่อนคิดจะยิงตัวตายตามแต่นึกถึงหน้าลูกสาวว่าจะอยู่กับใครจึงขอติดคุกรับใช้กรรมที่ก่อยืนยันว่าไม่มีเจตนาหลบหนีไปไหนทั้งสิ้น